ขอเชิญเข้าร่วมประกวด ขอเชิญเข้าร่วมประกวด การเล่นกีตาร์คลาสสิก วันที่ 19 กรกฎาคมที่ห้องโสดเหรอ ติดต่อเรื่องประชาสัมพันธ์ วันที่ 19วันเกิดพอดีอ่ะ น่าสนเว้ย มาแล้วค่ะ เหนื่อย มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
อ้าวเนี่ยลูกแม่ซื้อข้าวร้านโปรดมาเต็มเลยเนี่ย
ว้าวน่ากินจังเลย
เฮ้ยนี่แม่บอกกี่ทีแล้วไอ้ใช้มือจับมันสกปรกแล้วเนี่ยกลับมาทำไมเอาป่านี้เนี่ยโรงเรียนเลิกกี่โมงคะลูก
ก็4 โมงแต่แม่จะบ่นทำไมเวลากินข้าวนะแม่
ก็ที่แม่พูดอะเพราะแม่เป็นห่วงเราแม่ไม่ได้บ่นอะไร แล้วเนี่ยทำไมไปอาบน้ำล้างมือก่อนที่จะมากินข้าวจู่ๆก็มานั่งกินนี้อ้าว ทำดูทำ
กินละกินละอิ่ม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 
แม่พูดแค่นี้ลูกก็ทำอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
แม่บ่นอิ่มอิ่มไม่กินอิ่มแม่บ่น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 
ข้าวปั้นทำไมนิสัยแบบนี้ฮะ ลูกข้าวปั้นแม่เข้าไปนะ โอ้โหนี่ทำไมห้องแกมันถึงได้รกสกปรกขนาดนี้เนี่ยลูกทำไมไม่รู้จักเก็บบ้าง
แม่ แม่แม่แม่ไม่เข้าใจความเป็นอินดี้แม่แม่ไม่เข้าใจ
อินดงอินเดียอะไรของแกนี่มาถอดเสื้อผ้ารกสกปรกห้องอย่างนี้ให้แม่มาเก็บทุกวันเลยนะ
นี่ไงแบบ อินดี้ที่แบบแม่ว่าแม่หนูเล่นกีตาร์นี่ว่าแม่ว่ามันเท่ปะหนูว่าเท่นะ
มันเท่ตรงไหนลูกแม่ว่าเหมือนทอมจะตายเป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรีเขาไม่เล่นกีตาร์กันหรอก
แม่ไม่เข้าใจความเป็นอินดี้แม่แม่ไม่เข้าใจ
เอะอะอะไรแกก็อินดี้อินดี้นะ
ที่โรงเรียนเขามีประกวดกีตาร์คลาสสิกอะหนูลงนะ
นี่ลูกแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิงอะเขาไม่เล่นกีตาร์กันแบบนี้แม่ขอสั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามเด็ดขาด
ไม่รู้แหละ ยังไงก็จะเล่น แต่มันเป็นสิ่งที่หนูรักนะคะแม่
แล้วมันทำให้แกอนาคตไกลเหรอ
แล้วที่แม่เอาแต่บ่นบ่นบ่นมันทำให้หนูดีขึ้นไหมสร้างแต่ความรำคาญน่ะแม่บ่นจนพ่อตายไปคนหนึ่งแล้วยังจะบ่นจนกว่าหนูจะ
ข้าวปั้น
หนูย้ายไปอยู่หอกับเพื่อนนะ
ข้าวปั้นลูกแม่ขอโทษ ข้าวปั้น ลูกจะไปไหนอะลูกจะไม่ฉลองวันเกิดกับแม่ก่อนเหรอ ลูกข้าวปั้น
เกิดวันเกิดนะปั้นข้าว ตอนนี้หนูอายุได้6 ขวบแล้ว ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงนะ พ่อกับแม่รักหนูมากนะลูก แต่ตอนนี้หนูอาจจะยังไม่เข้าใจอ่ะ แต่พอหนูโตขึ้น หนูได้ฟัง VCD นี้ หนูก็คงเข้าใจว่าแม่กับพ่อรักหนูมาก แม่กับพ่อทำทุกอย่างเพื่อหนู ถ้าวันใดวันหนึ่งพ่อกับแม่ไม่อยู่ ปั้นชา หนูต้องดูแลน้องนะลูก แล้วปั้นข้าวก็อย่าทำให้พี่เขาผิดหวัง พี่เขาอาจจะขี้บ่นไปบ้าง แต่เขาก็บ่นว่าเขารักหนูนะ แม่กับพ่อรักหนูนะปั้นชาปั้นข้าว
หนูขอโทษนะคะแม่ หนูจะกลับไปหาแม่นะ
วันเวลาที่แสนสวยงามของเรา อาจจบเท่านั้น เป็นเพียง
เกือบไปแล้วแม่ แม่คะ แม่ แม่ แม่คะ แม่คะ แม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะข้าวปั้น ลูกจะชอบไหมนะ ลูกจะหายโกรธเราไหมอ่ะโอ้อุตส่าห์ทำเค้ก Happy Birthday ลูกอย่างเงี้ย
แม่คะ คุณแม่
เค้กน่ารักจังเลย
แม่คะ
รอแต่ลูกกลับมา
แม่คะ แม่ร้องอะไรเป็น
ลูกเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย
แม่ แม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะ
ฮัลโหล
คุณแม่
อะไรนะคะ น้องข้าวปั้นถูกรถชนตาย ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
ลูก
ไม่จริงอ่ะ แม่คะ แม่ แม่คะ หนูขอโทษ หนูขอโทษแม่แม่ได้ยินหนูไหมอะแม่ แม่คะ หนูขอโทษแม่ได้ยินหนูไหม
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย
แต่มันเป็นสิ่งที่หนูรักนะคะแม่
ไม่เคยไม่เห็น
แล้วมันทำให้แกอนาคตไกลเหรอ
เลยสักดวง
แล้วที่แม่เอาแต่บ่นบ่นบ่นมันทำให้หนูดีขึ้นไหม
ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบ
สร้างแต่ความรำคาญอ่ะแม่บ่นจนพ่อตายไปคนหนึ่งแล้วยังจะบ่นจนกว่าหนูจะ
แต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอ
ข้าวปั้น หนูย้ายไปอยู่หอกับเพื่อนนะ ข้าวปั้นลูกแม่ขอโทษ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมี